โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
โอ้ย อะไร
สวัสดีครับพบกับพวกเราในรายการบ่ายซ่าฮาเฮ
ก็เป็นประจำนะครับพบกับผมตลกหน้าตาดีหยองลูกหยีครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีครับ
ครับและก็จะเจอผมเป็นประจำฮะเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับพอเจอผมนี่ผมก็ต้องเตือนผู้ชมแล้วครับว่ารับชมได้4ช่องทางนะฮะถ้าเป็นจานดำก็พอใจชาแนลเบาใจทีวีเพลินใจทีวีถ้าเป็นจานส้มก็เย็นใจทีวีนะครับหรือว่าอยู่ห่างทีวีขับรถอยู่จะดูทางโทรศัพท์ก็เข้าไปที่ www.pojaichannel.com นะครับ
ครับ
ชมกันให้ได้
ก็บอกซ้ำย้ำเตือนกันเป็นประจำนะครับสำหรับช่วงท้ายรายการที่แจกซ่าฮาเฮก็ต้องโทร 02 อย่างเดียวนะครับสำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์เจนี่ฟู้ดก็สังเกตเบอร์ในช่วงเวลาของพวกเราหรือ
ครับ
0800224545 เป็นทีมงานของพวกเราอุดหนุนพวกเราครับ
ครับอยากให้พวกเราไปส่งก็โทรมาช่วงนี้ผมก็ไปส่งนะไม่ใช่ไปส่งอยากให้ผมไปส่งผมไปส่งเล่นมุกให้ดูด้วย
เดี๋ยว
อย่ามาเครียดกันฮะตอนนี้ของขึ้นเศรษฐกิจขึ้นอย่าไปเครียดเรามาฮากันไว้ก่อน
ไปฮากันเถอะไปดู
ช่วงแรกแก๊กซ่าฮาเฮ
ช่วงแก๊กซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
แรกเราจะพูดถึงเรื่องภาษาเพื่อนบ้าน
โอ้ยเพื่อนบ้านเราเยอะนะตอนนี้
เยอะมากมาอยู่ในบ้านเราก็เยอะ
เวียดนามพม่าเขมร
ขนาดวันนั้นขับรถไปแถวอ้อมน้อยถามน้อง ถามว่า วัดอ้อมน้อยนี่เขาไปทางไหน
เขาบอกว่าไง
ไม่รู้เพื่อมาอยู่ได้สอสาวา
<laughs> อ๋อเมียนมาทางนั้น มหาชัยนี่เยอะ
ไปดูภาษาเพื่อนบ้านเรา
ครับ
อ่ะเดี๋ยวนะ
อะไร
มีเรื่องจะคุยด้วย
คุยอะไรอ่ะ
คุยเรื่องรายการบ่ายซ่าฮาเฮเนี่ย
เฮ้ยน่าสนใจ
เขาออกทั่วประเทศไม่ว่าในประเทศไทยนะคนในตะเข็บข้างๆตะเข็บชายแดนประเทศเราเนี่ยเขาดูกันได้หมดเลยนะชัดแจ๋ว
แถวไหนมั่งแถวไหนมั่ง
โอ้อย่างสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเนี่ยชัดเป๊ะ
เป็นคนแถวนั้นเหรอ
ไม่ใช่คนแถวนั้น
เป็นคนที่ไหน
คนในนั้น ดูหน้าตาดิ
ก็รู้ภาษาเขาสิ
โอ้ได้หมดทุกคำ
อย่างผลไม้
แพรเชอ
แพร่เชื้อให้ใคร
แพรเชอเขาเรียกว่าผลไม้ไง
อ๋อ
พูดได้เหมือนกัน
ชื่อผลไม้นี่คือ
แพรเชอ
แตงโม อะไร มันจะมาถามทำไมว่าอะไรแตงโม
อะไร
อะไรที่ไหนอะแตงโม
โอ้ยชอบกล่าวชนะให้นี่
ให้เอามะนาวมานับทำไม
ไม่ใช่บอกว่ามันนอกมากๆพี่อะ
อ๋อเหรอ
อะไรวะเนี่ย
แล้วอย่างจะเรียกสัตว์เหมือนกันไหม
โอ้โหยิ่งไม่เหมือนใหญ่พี่
อย่างจิ้งจก
กระจอก
ใครกระจอก
ไม่ได้ว่าคนกระจอกจิ้งจกเขาเรียกกระจอก
อ๋อนี่มีเงินในแบงค์1,260
ก็ดีนี่
อ่ะแล้วถ้าอย่างจิ้งเหลน
แคลน
อ๋อที่คนอีสานเขามาเป่านี่เขาเป่าจิ้งเหลน
ก็เวลาเขาเล่นหมอลำโอ้โห ไม่ใช่
อ๋อเหรอเล่นนะ
ไอ้อ่างมาเชียว
อย่างควาย
กระใบ
หมาจะแก่จะมึง
เนี่ยเขาเรียกกันอย่างนั้นที่บ้านเขาเรียกกันอย่างนั้นสวัสดีแม่บองโปนกรุบกรุบเพนียยังไงขมับสรุจัดมิด
อ๋อเขาบอกสวัสดีทุกท่านที่นั่งเคี้ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่กับเมีย ต่อเลย
นี่ไงอันมวยนะอันสู้จัดมิดบานบลินรายการบ่ายซ่าฮาเฮนิ่งนะวิสรูจัดมิงเตียน
อ๋อ ขอบคุณทุกท่านที่ชมรายการบ่ายซ่าฮาเฮไม่ว่าคนสูงหรือคนเตี้ย
ยิงมือมา อันก็สู้จัดปรับธรรมรายการบ่ายซ่าฮาเฮนี่ปรับสู้กันที่ตรกเชิญมิดโมกันใส่ใส่ไอ้สู้มิดไอ้กันต้องที่มองกันปรับธรรมเชิญมิดมองมอยเนี่ยใส่สู้ไอ้ไม่แน่
เดี๋ยวมีซับไตเติลให้อ่านข้างล่าง
ทำไมไม่แปลนะ
ยาว
โอ้โหเอาสั้นๆนะ เอาสั้นๆนะ
ไม่เอาแล้วเอาน่ารำคาญอ่ะ เอาแล้วลูกชาติไปคนเดียวเลย
คนพูดได้สองภาษา
เป็นเพื่อนบ้านเราทั้งสุรินทร์ศรีเกษกัมพูชา
ยังไงก็ต้องเข้าใจ
ครับยังไงก็ต้องรักกันไว้พี่น้องบ้านเราเพื่อนใกล้เคียงกันนะฮะ นี่ดูของผมเนี่ยเมื่อกี้ภาษาเพื่อนบ้าน
ฮะ
เคยได้ยินคำว่าน้องต่างแม่ไหม
ไม่เคยได้ยิน มีแต่น้องต่างด้าว
ก็ <laughs> ทำไมน้องต่างด้าว
เยอะเหลือเกิน
โอ้โหน้องสาวไม่ได้พม่าสิ
<laughs>
ฮะไปดูว่าน้องต่างแม่เขาเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
มีพ่อแม่ลูก3 คนนะแต่ลูกเนี่ยเขาเป็นหนุ่มแล้วอายุ20
ทำไม
20 กว่ามาบอกพ่อเลยพ่อ เนี่ยน้องพลอยข้างบ้านเนี่ยกับผมเนี่ยถูกชะตากันผมจะแต่งงานกับน้องพลอยมาบอกพ่อไงพ่อว่าไงรู้ไหม
ว่าไง
นี่ลูกฟังพ่อให้ดีนะ พ่ออยู่กับแม่เองมา30 ปีแล้ว เรื่องบนเตียงเนี่ยแม่เองใช้ไม่ได้เลย พ่อเลยต้องมีกิ๊กมีกั๊กมีอะไรไปทั่วเลย
งั้นเหรอ
แล้วน้องพลอยที่เองพูดถึงข้างบ้านเนี่ย มันก็เป็นน้องสาวของเอง น้องต่างแม่ไง
ลู
กชายก็เสียใจเลย ไม่เป็นไรครับพ่อผมเห็นแก่พ่อแล้วกัน ประมาณ3 วันผ่านไปมาหาพ่อกันแล้วพ่อผมดีใจจังเลย เลยไป3 หลังเนี่ยน้องแพรวเขาชอบผมผมจะแต่งงานกับน้องแพรว น้องแพรวแล้ว
โชคดี
พ่อจับไหล่เลยลูกเอ้ย ฟังพ่อให้ดีนะ น้องแพรวเนี่ยก็คือพี่สาวต่างบรรดาของเอง เป็นพี่สาวแล้ว ลูกก็เสียใจอะไรเนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้นะพ่อ พ่อมีไปเยอะแยะไปหมดเลยไปฟ้องแม่เลยแม่ไม่ไหวแล้วพ่อเจ้าชู้มากจับมีลูกหลายคนผมก็จะหาเขาเป็นแฟนได้ แม่ก็เลยพูดเลย
ว่าไง
เองไม่ต้องมาสนใจหรอกนั่นก็ไม่ใช่พ่อเอง
สรุปแล้วก็อย่าคิดมาก
ครับผมเป็นเรื่องเล่าเรื่องตลกฮาๆกันครับ
เป็นเรื่องเล่าฮาๆกันเป็นการทักทาย
ถูกต้อง
การทักทายนี่สำคัญนะ
สำคัญ
ทักทายภาษาอยู่นี่เราต้องยิ่งประเทศไทยของเราเนี่ยกำลังเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้ว
โอ้ถูกต้อง
นี่ต้องเรียนรู้ภาษาหลายๆอย่างดูไปดูทักทายกันแบบ ภาษาอะไรบ้าง
ไปดูกัน
เนี่ยเขาบอกเรื่องมันเข้าใจผิดกันไง
ครับ
ใช่ป่ะล่ะบางทีเราคิดไม่ตรงกันไง มันเคยเกิดกับตัวผมเหมือนกันนะ
นี่เหมือนกันเหรอ
แต่ตอนนั้นโชคดีไงได้ไปทัวร์กับเขา ทัวร์ไปเที่ยวต่างประเทศไปเป็นกรุ๊ปเป็นก๊วนเป็นกลุ่มเนี้ย ไปนู่นเลยฝรั่งเศส3 วัน 3 คืน
ฝรั่งเศสเลย
ที่พักฟรีอาหารฟรีไม่เสียตังค์สักบาท ก็เลยไปอะเขา
เป็นไง
ไปตอนเช้าต้องลงมากินอาหารเช้า
อ๋อ
breakfast
เก่งภาษาอังกฤษด้วย ไอ้หน้ากันดารพอแล้วพูดภาษาอังกฤษ
ลงมากินอาหารเช้าก็ลงลิฟต์มาพอลิฟต์เปิดเจอ boy โรงแรมดิ
เป็นไง
ที่ยืนต้อนรับอยู่หน้าลิฟต์ มองหน้าเราแล้วก็บอกว่า bonjour
เฮ้ย ไม่พูดอย่างนั้นวะ
ไอ้เราก็แปลกใจมาพูดอะไรกับเรา เขาก็ขึ้นไปกินเสร็จขึ้นไปนอนพออีกวันหนึ่งลงมาเอาอีกแล้ว
ยังไง
ดักเอาอีกแล้ว bonjour เราก็นึกว่ามาถามชื่อ รำคาญแล้วก็ตัดความรำคาญก็เลยตอบไปว่าสมชาย
รู้แล้วรู้รอดไป
อ่ะแล้วก็กลับไป เราไปเล่าให้เพื่อนที่พักห้องเดียวกับเราฟัง
เออ
ว่าบ่อยที่เนี่ยชอบมาถามเราว่าชื่ออะไรชื่ออะไรพอรีบเปิดก็บอกชื่อบอกชื่อ
เออ
ที่ไหนได้
ยังไง
แต่คนนั้นบอกกับเรา
ว่า
เขาทักทายเราเป็นภาษาฝรั่งเศสว่าบองชูเหมือนกับบ้านเราสวัสดีกันอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
โอ้
โอ้ตายแล้ว
โหอายหน้าแตกเลยเราก็กะวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
อืม
เราจะต้องแก้ตัว
อืมอืม
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเนี่ยซอกกราวหรือว่ากันดาร
อ๋อ
คราวนี้ลงแต่เช้าเลย
เออ
พอประตูลิฟต์เปิดเจอบ่อยคนนั้นด้วย
เออเออ
ผมพูดก่อนเลย
พูดว่าไง
บองชู
เออ แล้วมันว่า
เขาตอบมา
ไง
สมชาย
ไอ้นั่นก็ชื่อสมชายเหมือนกันเหรอ
เขานึกว่าบ้านเราทักกันแบบนี้มั้ง
ตกลงไม่รู้ใครโง่กว่าใคร
บองชู
สมชาย
เป็นการเข้าใจผิดเข้าใจผิด
ครับผม
อ้าวหากันแค่นี้พอดีกว่าพักดื่มเจนี่ฟู้ดกันสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าฮาเฮ
พัก เฮ้
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
อ้าวจบแล้ว
โอ้ อ่ะกลับเข้าสู่ช่วงแจกซ่าฮาเฮนะครับ อ่ะบอกกันหน่อยที่คุณเชษว่ายังไงดี
ครับบอกกติกานะฮะท่านที่โทรมาเล่นเกมกับเรานะครับถ้าภายในอาทิตย์นี้ท่านได้รับของรางวัลแล้วเราขอสงวนลิขสิทธิ์ให้โทรภายในอาทิตย์หน้านะครับแต่วันนี้โทรมาแล้ว
ฮะ ไม่ได้
ไม่ได้ของรางวัลอะไรเลยพรุ่งนี้โทรมาใหม่ได้
โทรมาใหม่นะฮะ
นะครับหรือท่านโทรอาทิตย์นี้วันศุกร์ได้ของรางวัล อาทิตย์หน้าวันจันทร์ถือว่าเป็นอาทิตย์ใหม่
ได้
โทรมาเล่นกันได้เลย
เราอยากแจกให้ทั่วถึงคือจุดประสงค์ของบอสของทีมงานคืออยากแจกให้ทั่ว
ครับ เพราะของเรานี่เป็นโอ้ยเป็นสิบสิบล้อ
แจก ของเยอะฮะอย่าโทรซ้ำบางคนก็โทรติดเก่งๆบางคนก็โทรยากยากน่าเห็นใจมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะเราอยากแจกให้ทั่วๆเข้าชมกติกากันครับ
ครับ ใช่ ครับผม
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด 4 แผ่นป้าย และจะเปิดตัวเลขใบแรกให้กับคุณผู้ชม ให้คุณทายว่าในป้ายแผ่นต่อไปจะเป็นตัวเลขที่มากกว่า หรือน้อยกว่า หากตอบถูกทั้ง 3 แผ่นป้าย คุณจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัล 1 ครั้ง และในแผ่นป้ายทั้ง 5 ใบมีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ 2 กล่อง มูลค่า 450 บาท เสื้อที่ระลึกจากทางรายการ เงินสด 1,000 บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า 2,200 บาท และหากเปิดพบป้ายในพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน 2,000 บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ 026922818 ถึง 9
เอาละครับ
เข้าใจแล้วนะ
เริ่มโทรกันเลยนะครับ
ครับ
02 อย่างเดียวนะครับ 02 อย่างเดียว
026922818 ถึง 9นะฮะเล่นเกมมาเลยพี่หยองมาเร็วมาก
อ้าวเร็วมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ชื่อต้อมจากกรุงเทพครับ
จากกรุงเทพโอเค
อยู่ตรงไหนของกรุงเทพถามสักนิด
อยู่ตรงไหนฮะ
อยู่รัชดาครับ
โอ้รัชดาแถวนี้สิโอเคพร้อมเล่นเกมนะ
รัชดาว่า แถว โอเคเดี๋ยวขี่ถ้าได้เดี๋ยวมอไซค์มารับได้ที่นี่เลยป้ายแรกเปิดเลยนะครับ
พร้อมครับพร้อม
คุณต้อง
สองครับ
หมายเลข2ครับต่อไปมากหรือมากกว่าหรือน้อยกว่า2ครับ
มากกว่าครับ
มากกว่าเชิญ
มากกว่าคุณต้อมครับโอ้โห
เอาเป็นหมายเลข3เนี่ยน่า
เป็นสามนะครับ
อยากแจกคนกรุงเทพ ต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า3ครับ
มากกว่าครับ
มากกว่า
มากกว่า
เอ้า เสร็จได้เลยคนแรก
เอาละผมว่า
เป็นหมายเลข9ฮะต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า9ครับ
น้อยกว่าครับ
น้อยกว่า
น้อยกว่าถ้ามากกว่าก็ตัดสายแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
เฮงเลยคนแรกเอา
คนแรกคุณต้อมโชคดีเลยนะฮะป้ายแรกคนแรกนะครับ เจนีฟูดป้ายรางวัลเจนีฟูด1 2 3 4 5เลือกแผ่นป้ายไหนครับ
เอาหมายเลข4ครับ
หมายเลข4หมายเลข4นะครับคุณต้อม อ้าว หมายเลข4เป็นเสื้อ2แบบด้วยกันนะครับขออนุญาตนิดนึงนะฮะนี่ครับเป็นเสื้อจากสโมสรเจนีฟูดสมุทรสงครามเป็นเสื้อนักเตะนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเสื้อแจ็คเก็ตจากเจนีฟูดนะครับ
ครับผม
เอาแบบไหนครับอยากได้แบบไหนฮะ
เอาเสื้อนักเตะครับผม
เอาเสื้อนักเตะนะครับฮะ
ครับแล้วอยู่แถวนี้ด้วยไม่ต้องส่งนะเดินมาเอาได้ซอย7
<laughs>
อยู่แถวนี้
ฝากเบอร์ทีมงานเลยครับจะส่งจะรับกันแบบไหนนะครับตามสบายทีเดียวเชียว
โอ้โหไปเลยครับเปิดเลยนะครับเอาละแล้วแต่ดวงครับแล้วแต่ดวง
แล้วแต่ดวงนะครับเอามาอีกแล้ว
เอามาอีกแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากไหนครับ
จากชลบุรีค่ะ
ชลบุรีเบาเสียงด้วยปิดเสียงทีวีด้วยครับ
ปิดเสียงทีวีด้วยครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ปิดแล้วนะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไรฮะ
ชื่ออุค่ะ
น้องอุ
ใช่ค่ะ
น้องอุนะ
น้องอุเปิดเลยน้องอุ
น้องอุเข้าใจกติกานะ
น้อง
เนี่ย
เข้าใจ
อุ
เราเปิดเลย
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับ
เป็นหมายเลข1นะคุณอุ ต่อไปมากหรือน้อยกว่า1ครับ
มากกว่าค่ะ
มากกว่านะครับ
มากกว่ามันเกิดขึ้นได้นะครับไม่ต้องสนใจนี่ไง
อ้าวเป็นมากกว่า <laughs> เป็นหมายเลข0นะครับอันนี้แล้วแต่ดวงนะฮะสับกันไปสับกันมาแล้วแต่ว่าท่านจะเจอจะได้ง่ายได้ยากแล้วแต่ดวงนะฮะ
โอ้โห เราสับจริงๆ
นะครับโทรเข้ามา02อย่างเดียวนะครับสำหรับท่านที่จะเล่นเกมนะครับท่านที่จะสั่งสินค้าก็สังเกตช่วงเบอร์ในเวลาของพวกเรานะครับหรือ 0800224545 โทรเข้ามาครับเรายังรออ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
บุญเลิศครับจากชลบุรีครับ
โอ้บุญเลิศเนี่ยคุณบุญเลิศ
คุณบุญเลิศจากชลบุรีอ๋อนะฮะแฟนประจำเลยคุณบุญเลิศพร้อมเล่นเกมนะครับ
นี่แฟนประจำเราเลย นะ
พร้อมครับผม
ป้ายแรกเปิดมาแล้วเป็นหมายเลข3ครับ ต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า3ครับคุณบุญเลิศ
มากกว่าครับ
มากกว่าคุณเชษฐ์
มากกว่ามากกว่าขอให้มากเอาละครับ
อ้าว
เอาละ
น่าจะง่ายขึ้นฮะเป็นหมายเลข9ครับต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า 9 น้อยกว่า
น้อยกว่าครับ
น้อยน้อยน้อย
นะครับ น้อย
ตอบมากก็บ้านะครับเอาละครับโอ้โห
อ้าว เป็นหมายเลข8ครับ
ครับ
โอ้โห น้อยกว่าหรือมากกว่า8ครับต่อไป
น้อยกว่าครับ
น้อยกว่านะครับ
น้อย ยังไงก็น้อยอยู่แล้วล่ะครับ
ไม่น่ารอด
นี่ไง7โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเฉียดอย่างละแต้มฮะ
เอา สับใหม่สับใหม่นะฮะสับใหม่คุณบุญเลิศครับป้ายรางวัลเจนิฟูด1เจนิฟูด2เจนิฟูด3และ5
เอา3ครับ
เลข3นะครับ
ครับผม
เลข3ตรงนี้นะครับ เลข3เลข3เลข3เป็นโอ เป็นเงินสด 1,000 บาทนะครับติดต่อทีมงานข้างหลังเลยนะครับ
สดใช่ไหม
สับไปสับมานะฮะ
ครับแล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงนะครับ
แล้วแต่ดวงนะฮะ เราจะรอสายต่อไปนะครับ02อย่างเดียวนะครับโทรเข้ามาฮะ026922818 ถึง 9นะครับ
ครับถ้าสนใจเจนิฟูดเบอร์พี่หยอง
0800224545ครับ
นะครับโทรไป
โทรมาอุดหนุนสนับสนุนกันนะฮะ
กินเพื่อสุขภาพนะฮะ เราอยากให้เบาดันไอ้เบาดันเบาหวานความดัน
<laughs> เบาหวานความดันโรคไขโรคใจบำบัดได้แน่นอน
ครับเราอยากช่วยเหลือคนไทยนะครับ
ฮะ
โทรมาได้นะฮะของรางวัลมีเยอะครับ
มีเยอะฮะมีเยอะฮะ
ครับผม
ตอนนี้เราจะพูดคุยกันไปเรื่อยๆก่อน
ครับผม
สำหรับที่ช่วงเวลาของพวกเราก็จะมีเบอร์ของทีมงานพวกเรานะฮะขึ้นมาตลอดนะครับ
ครับทีมงานพี่หยองจะไปส่งเลยนะครับ
ฮะนะ
ส่งถึงที่เลยนะครับเอาละครับวันนี้อาจจะโทรติดยากนะครับผมว่า
ฮะหรือเบอร์ ฮะ
นะฮะของรางวัลยังรออยู่นายพลคนขอนแก่นยังไม่เปิดนะ 2,000 บาท
ยังไม่เปิดยังไม่เปิด
นี่มาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเล่นเกมค่ะ
เล่นเกมนะจากจังหวัดไหนชื่ออะไรคะ
จากอุบลราชธานีค่ะ
อุบลราชธานีเหรอฮะเบาเสียงทีวีนิดนึงฮะ
เบาเสียงครับ
สวัสดีค่ะ
เบาทีวีฮะเบาทีวี
จากไหนครับฟังจากโทรศัพท์ยังเนี่ย
ค่ะ จากอุบลราชธานีค่ะ
อุบลคนอุบล
ซื้อยังเกาะ
ชื่อสุกัญญาค่ะ
สุกัญญาคุณสุกัญญาเคยเบิ่งแล้วเข้าใจแล้วเปิดป้ายแรกเลยครับ
ได้
อ้าว
เปิดเลยค่ะ
คุณสุกัญญาป้ายแรกเป็นหมายเลข2ต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า2ครับ
มากกว่าค่ะ
มากกว่ามากกว่าขอให้มากกว่าเด้อพี่น้องเด้อเอา
มากกว่า อ้าวเป็นหมายเลข9อ่ะแจกกันให้
มันมาอีกแล้ว9
อ่ะ ก็
9น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่า
น้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่าเอา
8อ้าว
ทำไมอย่างเงี้ย
ต่อไป
8น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่าอีกแล้วนะฮะ
น้อยกว่ายังไงก็ต้องน้อยครับโอ
อ้าวโอ้โห
้
วันนี้แจกง่ายได้ง่าย
ง่ายง่ายสับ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 ครับ
คุณสุกัญญาครับตอนนี้แผ่นป้ายรางวัลเหลือ3แผ่นครับเจนิฟูด1เจนิฟูด2และเจนิฟูด5
เอาเบอร์ 1ค่ะ
เบอร์1 เลยนะฮะ
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
เบอร์1ขอให้โชคดี
เบอร์หนึ่งอ้าว
อ้าว โอ้โหเป็นรางวัลใหญ่พอสมควร <laughs> ได้เจนิฟูดกล่องเล็กราคา 2,200 บาทติดต่อทีมงานด้านหลังเลยนะครับ
ครับ
เอาละครับช่วงนี้ช่วงแรกเรา พักดื่มเจนิฟูดกันสักครู่แล้วกลับมาแจกซ่ากันต่อครับ
ครับผม
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เอาละกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของการแจกซ่า
ครับขอ ย้ำเตือนสักนิดนะฮะแฟนๆรายการของเรานะครับ
บอกเลยนะครับท่านที่โทรมาเล่นเกมวันนี้แล้วเนี่ย
บอกเลย ครับ
ท่านจะมาเล่นซ้ำไม่ได้หรอกนะฮะเพราะเรามีสแกนอยู่
ครับ
ที่เราไม่รับเพราะว่าท่านเล่นไปแล้วจะเล่นซ้ำเพราะว่าเราต้องรอให้คนอื่นเล่นบ้าง
ครับ ครับเพราะเบอร์ท่านโชว์อยู่นะฮะคนสายอื่นเลยเข้ามาลำบากนิดนึง
ท่านโทรอยู่นะฮะ วันหนึ่งเราให้ได้เล่นแค่ครั้งเดียวนะครับ
นะครับคือเราอยากแจกทุกคนนะฮะอยากแจกให้ทั่วถึงนะครับ
เล่นแล้วเล่นเลยนะฮะ
โทรมาเลย
อย่าโทรเข้ามาซ้ำอ่ะเราอยากได้เบอร์ใหม่ๆอ่ะโทรเข้ามา 026922818 ถึง 9
6 ถึง 9 นะครับ ไปดูเมื่อกี้ผมเปิด3รางวัลแล้วนะพี่หยองเปิดบ้าง
อ้าวเหลือรางวัลใหญ่นะ
ดวงใครจะแข็งกว่ากัน
นะฮะโทร 02 อย่างเดียวนะครับถ้าจะสั่งเอนไซม์เจนิฟูดก็ต้องโทร 0800224545 หรือเบอร์ที่ขายในช่วงเวลาของพวกเรานะครับอุดหนุนพวกเรา
ครับ ครับผม เราอยากให้ท่านมีสุขภาพ
ตอนนี้เราสแกนนะมีเบอร์เก่าโทรเข้ามาเราจะไม่รับนะฮะอย่าโทรเข้ามาเพราะว่าท่านเล่นแล้วอย่าโทรเข้ามานะครับเพราะว่าเราจะเปิดสายให้สายอื่นเล่นบ้าง
ครับ ครับผม ใช่ ครับคือแบ่งๆกันนะฮะพอท่านโทรมาเรามีเบอร์โชว์นะครับ
นะ รางวัลที่เหลือย้ำเลยนะฮะรางวัลใหญ่นะฮะ
นายพลคนขอนแก่น 2,000 บาท กาแฟนาโนคอฟฟี่ฮะปรุงสำเร็จรูปมาแล้วสวัสดีครับ
ช้า
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับเนี่ย
ออมจังหวัดตรังค่ะ
มาจากจังหวัดตรังใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
รับชมทางจานอะไรครับ
จานดำค่ะ
จานดำชัดแจ๋วนะ
ค่ะ
ชัดแจ๋วพร้อมจะเล่นเกมเนาะ
พร้อมค่ะ
โอเคนะครับผมเปิด
อ๋อเมื่อกี้โทรมาแล้วเมื่อกี้โทรมาแล้ว
โทรมาแล้วเหรอ
เอาได้รางวัลไปแล้วหนึ่ง
ได้ปะอ๋อได้รางวัลไปแล้วเหรอ
เหรอฮะ
ไม่ทีค่ะไม่ยังไม่ได้ทีค่ะ
ให้ ยังไม่ได้ทีเหรอ
ยังไม่ได้
ค่ะไม่ได้เล่นทีค่ะ
เมื่อวานได้ไปหรือเปล่า
เมื่อวานได้ป่ะคุณพร
โอ้ไม่ค่ะ
อ๋อเมื่อวานไม่ได้เหรอ
นะ อ๋อไม่ใช่
จากจังหวัดตรังใช่ไหม
จังหวัดตรังโอเค
ค่ะ
โอเคนะครับแต่ถ้าได้แล้วเราขอเลยนะฮะว่าให้เล่นอาทิตย์หน้านะครับ
เอาแจกทำไม่ได้เราให้เล่นโอเค
เราไม่หวงของรางวัลเราเยอะเอาละครับ หมายเลข3ครับต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า3ครับ
หมายเลข
มากกว่าหรือน้อยกว่าครับ
มากกว่าค่ะ
มากกว่านะครับมากกว่ามาก
มากกว่าพี่หยองเปิด มากกว่าเอ้
อ้าว
ยไม่ได้นะฮะขอบคุณมากนะครับสวัสดีคร
เป็น โอั
บโอ้
้
ย
ยเป็นหมาย
จากจังหวัดตรังแล้วแต่ดวงนะฮะเราไม่ได้ล็อกเราไม่ได้บล็อกอะไรเลยนะครับเราสับเข้ากันไปนะครับแล้วแต่ดวงของท่านนะครับโทรมาได้
ใช่
0269221 8 2818 9 นะครับมาแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับเนี่ย
เมย์ค่ะ
น้องเมย์
ค่ะ
จังหวัดอะไรครับเนี่ย
จังหวัดกระบี่ค่ะ
กระบี่
กระบี่
โอ้โหนี่อยากให้เล่น
โอ้โหมากระบี่เดี๋ยวละเรามีดาบสู้กับกระบี่
อ้าวแจกเลยแจกเลย
แจกเลยนะ
เปิดเลยไพ่แรก
ครับป้ายแรกครับหมายเลข4ครับ
ต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า4ครับ
มากกว่าน้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่าหรือมากกว่าเอาแน่
เอาแน่เอาแน่
น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่าโอ้โหน้อยกว่านะครับขอให้น้อยกว่าโอ้ย
น้อยกว่าคุณเมย์น้อยกว่านะคุณเมย์กระบี่ด้วย โอ้ ย มากกว่าแต้มหนึ่งครับโอ้โหขอบ้คุณมากคุณเมย์สวัสดีครับ
โอ เอา นะแจกให้ได้อีกสักสายเอา
ได้สักสายมาเราอยากแจกฮะนายพลคนขอนแก่นยังไม่เจอหน้าเลยวันนี้ 2,000 บาทนะครับ กาแฟนาโนคอฟฟี่นะครับโทรเข้ามาได้นะครับไม่ต้องกลัวนะฮะเอาละพี่หยองเอ๋ย
ทำไมฮะ
ผมว่าเฉลยของรางวัลที่เหลือดีกว่าวันนี้คงไม่ทันแล้วล่ะไม่ทันแล้วนี่ของรางวัลเรายังเหลือนี่นะฮะกาแฟนาโนคอฟฟี่
แล้วนี่
นี่
โอ
นายพล้คนขอนแก่น 2,000 บาทนะครับ
อยู่ตรงนี้เองนะครับ
เสียดายนะฮะวันนี้เวลาของเราหมดจริงๆพี่หยอง
หมดจริงๆแล้วนะฮะ
วันนี้ผมเชษฐ์เชิญยิ้ม
ผมหยองลูกหยีครับ
พวกเราสองคน
ต้องลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันจันทร์เจอกันครับ
เดี๋ยวเจอกัน